วันนี้จะมาดึงหน้า 3 ส่วนกับคุณหมอพีพีอายุ 70 แล้วค่ะ
ครับก็นี่หลังทำไป1เดือน จะเห็นว่าใบหน้าดูแตกต่างกันมากเลยนะครับ ยังมีอาการช้ำๆอยู่ใต้ตาแล้วก็มีการบวมเล็กน้อยนะ ที่สำคัญคือตึงมาก
เพราะว่าให้ลูกดูว่ามีเห็นแผลไหมเห็นไหมลูกบอกตรงไหนมองไม่เห็นเลย
ปัญหาของพี่ก็มีหน้าผากมีริ้วรอยเยอะนะคะ แล้วก็มีถุงใต้ตาทำให้หน้าดูหย่อนคล้อยไม่กระชับอะค่ะ อยากได้หน้าให้ดูกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าจะได้ดูอ่อนวัยลง
สำหรับเคสนี้นะครับก็มีปัญหาในเรื่องของความหย่อนคล้อยของใบหน้านะครับ ซึ่งต้องเป็นตั้งแต่ที่หน้าผากแล้วก็หย่อนคล้อยบริเวณเปลือกตาบนด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณใต้ตาก็มีถุงไขมันใต้ตาที่เกินนะครับรวมกับหนังเกินใต้ตานะครับ แล้วก็ใบหน้าส่วนกลางก็จะเป็นใบหน้าที่ตกทำให้เห็นร่องแก้มร่องน้ำหมากชัดที่คอก็จะเห็นว่าเป็นคอเนี่ยก็จะหย่อนนะครับหย่อนถึงระดับชั้นกล้ามเนื้อเลยนะครับ volume เนี่ยคือแทบจะหายไปเลยนะครับด้วยอายุที่เยอะขึ้นไขมันก็จะหายไปตามอายุนะครับครับเคสนี้นะครับก็จะทำตัดหนังตาเกินใต้คิ้วนะครับแล้วก็ทำตาล่างจัดเรียงไขมันใต้ตาล่างแล้วก็ดึงหน้านะครับร่วมกับดึงคอที่ชั้นกล้ามเนื้อดึงขมับด้วย หลังจากนั้นก็จะเติมไขมันบริเวณหน้าผากแล้วก็บริเวณหน้าแก้มให้ดูอิ่มขึ้นด้วยนะครับรวมถึงเติมไขมันเสริมบริเวณร่องแก้มตรงนี้ด้วยที่ทำให้ดูอิ่มขึ้นไปข้างหน้านะครับแผลก็จะเป็นแผลใต้คิ้วนะครับซ่อนได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็บริเวณใต้ขนตาล่างนะครับแล้วก็บริเวณเป็นแผลจากการดึงหน้าปกติก็คือเริ่มจากบริเวณขมับนะครับอ้อมมาหน้าหูแล้วก็ไปบริเวณหลังคอเพื่อที่จะเก็บหนังเกินได้ทั้งหน้านะครับแล้วก็จะมีแผลใต้คางตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเย็บกระชับกล้ามเนื้อตรงนี้ให้แน่นด้วย
ครับก็นี่หลังทำไป1เดือน จะเห็นว่าใบหน้าดูแตกต่างกันมากเลยนะครับ ยังมีอาการช้ำๆอยู่ใต้ตาแล้วก็มีการบวมเล็กน้อยนะ ที่สำคัญคือตึงมาก แต่ให้ดูรอยแผลนิดนึงนะครับ รอยแผลนะครับก็จะเป็นตามลายผมนะตั้งแต่ขอบหูเป็นต้นไปนี่แทบจะไม่มีแทบจะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นไม่เห็น
อุ้ยสวยมาก
เพราะว่าให้ลูกดูว่ามีเห็นแผลไหมเห็นไหมลูกบอกตรงไหนมองไม่เห็นเลย
นี่เลยครับทุกคนผลลัพธ์ 4 เดือนนะครับ หลังจากที่ดึงหน้าดึงคอนะฮะแล้วก็มีการตัดถุงใต้ตา แล้วก็ยกคิ้วเติมไขมันหน้าเด็กร่วมด้วยนะครับทุกคนผลลัพธ์ 4 เดือนจะเห็นได้ว่าใบหน้านะฮะดู ยกขึ้นนะฮะดูกระชับขึ้นจากเดิมที่เห็นได้ชัดเลยว่าบริเวณร่องแก้มร่องน้ำหมากนะฮะที่ดูห้อยลงมาอย่างชัดเจนเลยตอนนี้ก็คือยกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะบอกได้เลยว่าแตกต่างไปจากเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ